สวัสดีคุณผู้ชมสายเสี่ยงดวงทุกท่านเลยนะครับผมอยู่อยู่กับผมน้องหมีฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Wild Fireworks นะครับผมนะหรือว่าดอกไม้ไฟ Wild นะครับผมนะกับเกมของค่าย PG นะครับผมนะแต่เกมเนี้ยคนอาจจะไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่แต่ว่าผมอยากจะมาลองเล่นดูวันนี้ว่าจะรอดไหมแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยมีโค้ดเครดิตฟรีแจกดูให้จบคลิปนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่านะครับผมนะวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากดีกว่านะครับทุน ห้าพัน นะครับผมอืม ไป bet ห้าสิบไปเลยนะครับผมนะ เกมนี้ก็อืม จะอธิบายยังไงดีเป็น ก็เหมือนสล็อตทั่วไปแหละ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วว่ามันว่า feature มันเป็นยังไงนะครับผมนะแต่แต่รู้สึกว่า มันจะเป็นเกมแนว เอ้าคอ scatter อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะว่าเป็นยังไงนะครับผมมาอืม แหมเข้า scatter ไว้ตัวอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่าจะจ่ายเท่าไหร่นะวันนี้มาดอกไม้ไฟเหมือนรู้เลยนะครับผมนะอืม นะมีดอกไม้ไฟปักข้างๆด้วย <laughs> อ่ะมาลองดูนะครับผม อืม อืมอ่ะ feature ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ถ้าเข้ารายจ่ายมันก็จะมันก็จะใช้ Y ที่มันมีอยู่เนี่ยส่วนถ้าถ้ามันไม่ได้ใช้มันก็จะค้างอยู่อย่างนี้จนกว่าเราจะได้ใช้นะครับผมนะ อืม อ่ะอย่างเงี้ยได้ใช้แล้วอ่ะจะก็จะหายไป อ่ะถ้าไม่ได้ใช้ก็ยังอยู่นะครับผมตามนี้ คร่าวๆนะครับผม อืมไหลไปสวย อืมอ่ะอย่างเงี้ยหมดแล้วอ่ะอย่างเงี้ยคือจบแล้ว อืม อย่างนี้คือใช้หมดแล้ว แต่ bet ห้าสิบนะ จะจบแค่นี้จริงๆอะ ว้ายจบซะไวเลย แต่ก็ได้อยู่ได้มาฮะสามพันแล้วเปิดเปิดเปิดคลิปมาก็ดีเลยอ่ะมาลองดูกันต่อแล้วกัน อืม อืม แต่ว่าช่วงจังหวะจ่ายอาจจะแบบว่าช้าๆหน่อยนะครับเราไม่สามารถเร่งความเร็วได้นะอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยเกมนี้ แต่ก็พอเล่นได้ครับ คือช่วงนี้ผมแนะนำใครที่จะเล่น PG นะเล่นเกมเล่นเกมที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะผมว่าแตกดีนะเพราะส่วนใหญ่คนก็จะไปแห่กันเล่นเกมที่ฮิตๆกันอะ เกมอะไรที่คนไม่ค่อยเล่นผมว่าแตกดีนะเข้าท่านะ น่าจะพอทำกำไรได้อยู่แล้ว อืม แต่จริงๆเราเพิ่ม bet ได้เลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่ม bet เลยดีกว่า bet ร้อยเลยดีกว่า อืมเอาไหลรัวๆเลยทีนี้ สวยอ่ะขออนุญาตเพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันนะครับผมมา bet ร้อยไปเลย อืม อืมสวย อ่ะ scatter มาครับ อืม ผมว่าจ่ายค่อนข้างแพงนะเกมนี้เอาเรื่องอยู่นะ อืม แต่ว่าข้อเสียของมันเลยอย่างหนึ่งที่เห็นเลยได้เลยนะ ก็คือ scatter ค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงนะ แต่เมื่อกี้เราอาจจะฟลุกก็ได้ครับ เปิด <laughs> เปิดคลิปมาแล้วเข้าได้เลยเนี่ย อืม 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 ไหลไป โอ้โห ได้ไปสามพันแล้วหวานเจี๊ยบแล้วได้สามพันอย่างนี้ แหมจะรออะไรเลยครับผมนะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมา อืม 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 โอ้ยเต็มหน้าสวย อืม ก็มีกำไรอยู่ ก็มีกำไรนะ กำไรไวมากเลย ทุน ห้าพัน กำไร หมื่นสองพัน แล้วครับตอนนี้ ถือว่าเอาเรื่องเลย ใช้ได้เลยครับ อืม อืม อีก สองพันสี่ร้อย สวยครับ อืม โอ้ ช่วงนี้เกมเก่าๆ เอาเรื่องแฮะ อืม อืม อ้าว ทีนี้นิ่งยาวเลยทีนี้ ตึงยาวเลย มาหน่อยลูก scatter สักตัวสองตัวเอา เออ ให้เล่น free game เล่นอยู่รอบเดียว ที่เหลือกินยาวเลย เออ มาละ มา bet ร้อยด้วยมา อ่ะ มาลองดูกันครับผมนะ ว่ารอบนี้จะจ่ายเท่าไหร่ จะมีกำไรไหมนะครับผมรอบแรก bet ห้าสิบจ่ายมา สามพัน กว่า ก็โอเคนะ เพราะว่าเข้าไวไม่แย่ อย่างนี้ถือว่าไม่แย่นะ เพราะว่าเข้าไวครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู bet ร้อยดูบ้างครับ อืม เอาละ ไหลละ โห ถ้าวายลงแบบอีกสักแถวนึงนะ โห หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อืม จบแล้วครับ ฝันฝันสลายแล้วครับ ดอกนี้ โถ่เฮ้ย มาแถวเดียว อืม อ่ะ มาอีกแถวนึงมา ขออีกสักแถวได้ไหม ขอแบบเต็มหน้า ไหลๆเต็มหน้าได้ไหม อืม ซิกออกคายไป เอ้ย ไฟออกคายไปเมื่อกี้นี้ เอาเรื่อง อ่า โอเคครับ สวย ก็ผมว่าไม่ได้จ่ายเยอะแหละ แต่ว่ามีกำไรแล้ว ก็น่าจะเพียงพอให้ได้เลิกครับ นะ เอาพอประมาณครับ อืม โอเค รู้เรื่อง ก็ อ่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกัน เพื่อความมัน อือหือ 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 เงียบเลยนะ พอเพิ่มเบ็ดแล้วก็เงียบเลยนะ ตึงยาวเลยนะ อืม อื้อหืออื้อหือ ไม่เอาสุดเลยพอขึ้นมาเพิ่มเพิ่ม bet แล้วเอาหนักเลยขอกลับไปยืนที่ ยี่สิบเค เลิกเลย ไม่น่าเพิ่ม bet เลยกู ไหลไหม โอ้โหเอ้ย โอเค bet สองร้อยเข้า free spin สวยอะผมเลิกแล้วจะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะแต่คิดว่าน่าจะถึงสอง สองหมื่นแหละเลิกไม่ต่อนะครับ เพียงพอละ อืม ทุนมา ห้าพัน กำไรเท่านี้ก็สุดยอดแล้ว หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อืม อืม โอเคตามคาดครับอืม ยี่สิบเค พอดีเป๊ะ อืม แถวกลางสักตัวมาเพื่อน ไปอยู่ลึกไปมันไปไม่ถึง อืมอยู่ลึกไปไปไม่ถึง โอ้โหแล้วจบเลย เท่าเดิมกลับมา ยี่สิบสองเค โอเคก็ตามนั้นแล้วกันนะครับผมนะมาเล่นเอาสนุกเอาเอามันเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ทันโค้ดเครดิตฟรีย้อนดูคลิปเอาเองนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายครับ